ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง สองหมื่นหนึ่งพัน ท่าน ในไลฟ์นี้นะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญที่มีความสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ และทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ของเราทุกคนจะรู้จักกันดีนะครับ นี่คือเหรียญ กาญจนาภิเษกเนื้อทองแดงในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับ ประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฉลองพระองค์ด้าน นอกเลยนะครับ เป็นเครื่องแบบจอมทัพไทยครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทยตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ และขอบคุณการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้มากนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จและสมหวังในการเข้ามารับชม ในทุกไลฟ์นะครับที่ เอฟ ซี เข้ามารับชมนี่คือเครื่องแบบจอมทัพไทยเป็นเครื่องแบบประจำพระองค์นะครับในหลวงรัชกาลที่ เก้า โอ้ เอฟ ซี เข้ามารับชมเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่องานเหรียญสำคัญนี้ ไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่น ให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นช่องเราเป็นเหมือนศูนย์กลางแห่งคลื่นพลังงานบวก ที่จะส่งต่อสิ่งที่ดีและด้วยพระบารมีปกเกล้าของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ ผมไม่ใช้ไฟส่องเลยนะครับ ในวันนี้เป็นการรีวิวเหรียญแบบธรรมชาติที่สุดในไลฟ์นี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อไปให้ไกลๆให้มากๆ ยิ่งขึ้นโดยให้ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี เรานะครับ ได้ชมพระบารมีของพระองค์ท่าน ซึ่งนับตั้งแต่พระองค์ท่านได้สวรรคตแล้ว เหรียญพระองค์ท่านทุกรายการเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ และก็มีผู้ถามไถ่มาในช่องเราเยอะมากเลยนะครับ แต่บางรายการผมก็ปิดการเช่าบูชา เพราะว่าผมเรียนว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีมูลค่าไม่อาจประมาณได้นะครับ ด้วยพระบารมีปกเกล้า และผมเองเป็นผู้ที่รักในงานเหรียญและชื่นชอบในงานพระเครื่องมากๆเลยครับ ในการที่จะให้ท่านใดเช่าบูชาจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนะครับ และเอ่อลักษณะของพระพักตร์นั้นสดชื่นแจ่มใสทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่าพระบารมีนั้นแผ่ไพศาลยิ่งนักนะครับ และเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สุดยอดแห่งความสวยของเนื้อทองแดงที่ใช้ในการจัดสร้างนะครับ ขอบคุณมากในการเข้ามารับชม ฝากช่วยแชร์ต่อ ฝากช่วย Subscribe ท่านใดยังไม่ Subscribe ฝากให้ Subscribe ด้วย ช่วย Subscribe เยอะๆเลยนะครับ Subscribe เยอะๆ แล้วก็แชร์ต่อไปให้เยอะๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ขอให้เกิดความสุขความสมหวังและความสำเร็จกับ เอฟ ซี ทุกท่าน และช่องเราเป็นศูนย์กลางแห่งการเชื่อมต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมครับผม ฝากให้ เอฟ ซี ช่วยแชร์ต่อนะครับ แชร์ไปไกลๆนะครับ แชร์ไปเยอะๆเลยนะครับ ในไลฟ์นี้มีผู้เข้ามารับชมเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ ซึ่งผมเรียนว่าจะรีวิวจากนี้ไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ถ้าหากว่าผมรีวิวในช่วงนี้เต็มที่แล้ว เอฟ ซี มารับชมแล้ว ผมอาจจะนะครับรีวิวในช่วงภาคค่ำครับ แล้วก็ค่อยไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวังและได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดที่จะมากไปกว่าคำว่าน้ำใจและสิ่งดีที่มีให้กัน ขอให้มีความสุขมากนะครับในการ Take Review Take Live ในครั้งนี้เป็นการ Take Live นอกสถานที่บ้านที่นครราชสีมานะครับ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ <laughs> ริมฝั่งน้ำอากาศค่อนข้างที่เย็นสบายลมพัดแรงเสียงลมนะเข้ามาในช่องของสตรีมไลฟ์นี้นะครับ ต้องเอ่อเรียน เอฟ ซี ว่าเป็นการทำที่เป็นธรรมชาติมากๆครับพอดีอยู่บ้านไม่ได้บ้านอุณหภูมิสูงมากๆครับผมเรียนว่าบ้านอุณหภูมิสูงมาก เลยต้องออกมาอยู่ด้านนอกผมไม่ชอบแอร์นะครับ ชอบสิ่งที่เป็นธรรมชาติและต้นไม้ครับชอบสิ่งที่เป็นธรรมชาติและต้นไม้นะครับ ขอบคุณมากๆในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ขอให้เกิดสิ่งดีกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านไม่เว้นแม้แต่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักความสุขความสำเร็จความสมหวัง จงบังเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่าน ในไลฟ์นี้ขอให้เป็นสิ่งดีๆเป็นมงคลด้วยพระบารมีปกเกล้าของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ยิ่งด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และเอ่อที่พระ ศอนั้นนะครับบริเวณพระศอในพระวรกายพระองค์นั้นประดับเครื่องราชอิสริยยศประจำพระองค์เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ประจำราชวงศ์จักรีนะครับนี่คือสุดยอดเข้มขลังแห่งความเป็นมหามงคลอย่างยิ่งของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับช่วยแชร์ครับแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปเยอะแล้วเข้ามารับชมเยอะๆ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่าเวลาที่ ผมไลฟ์สดเนี่ยจะเด้งขึ้นฟีด เอฟ ซี ทุกท่านนะครับและช่วยแชร์ต่อ เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี แห่งคลื่นพลังงานบวก Vibration Positive Thinking การคิดในเชิงบวกจะส่งผลให้เรื่องบวกๆเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักเงินทองทุกอย่างเรา control ได้ด้วยตัวเราและรักตัวเราความรักจากตัวเรานี่แหละนะครับจะเป็นบ่อเกิด ให้คนอื่นรักเรามากยิ่งขึ้นนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นและเชื่อมั่นว่า เอฟ ซี ผมเป็นคนดี มีการส่งต่อความรักให้แก่กันทุกๆคนนะครับส่งต่อความรักส่งต่อสิ่งที่ดีๆในเหรียญนี้นะครับด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับผมให้ชมไลฟ์นี้อีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ชมตรงขอบเหรียญว่าเป็นอย่างไรบ้างและไปดูด้านหลังเหรียญพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณมากในการเข้ามารับชมใน Take Flight นี้นะครับขอให้สิ่งดีจงบังเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่าน นะครับในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับไลฟ์นี้ ไลฟ์ที่เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนี้ทั้งวันนะครับทั้งวันเป็นการรีวิวเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกๆพระองค์นะครับได้รีวิวให้รับชม ด้วยพระบารมีนะครับ ยิ่งด้วยพระบรมราชอิสริยยศของพระองค์ท่านผ่าน ฉลองพระองค์ชุดนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับเอาล่ะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูตรงขอบนะครับโอ้ขอบเหรียญนี้ไม่มีฟันเฟืองนะครับเป็นขอบแบบเกลี้ยงแต่มีความหนามากพอสมควรหนามากๆเลยนะครับพลิกไปชมด้านหลัง เอฟ ซี จะเห็นว่านี่คือโฟกัสสำคัญมากๆเพราะตรงกลางประทับตราอุณาโลมนะครับอุณาโลมนะครับอยู่ บนพระราชลัญจกรพระองค์ท่านนะครับอันนี้เรียกว่าพระราชลัญจกรเป็นตราประจำพระองค์นะครับ ประดิษฐานอยู่บนพานนะครับสองชั้นมีพานรองรับและมีช้างเผือกสองเชือก ชูงาไปชูเอาตราพระราชลัญจกรพระองค์ท่านนะครับ ด้านบนพระราชลัญจกรอุณาโลมมีพระมหาพิชัยมง มีพระ นพปฎลมหาเศวตฉัตรฉัตรเก้าชั้นเครื่องสูงประจำพระองค์อยู่ด้านบนนะครับ ด้านข้างบนหลังช้างเผือก มีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรอยู่คู่หนึ่งนะครับ สุดยอดแห่งความเป็นมงคลมากๆและมีคำว่าห้าสิบบาทอยู่ใต้พานนะครับ ที่รองเอาตาพระราชลัญจกรด้านบนมีพระแสงจักรและพระแสงตรีนะครับเป็นตราราชวงศ์จักรีและด้านบนมีพระมหาชัยมงกุฎครอบอยู่มีรัศมีแผ่ออกโดยรอบ นะครับจารึกข้อความฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รัชกาลที่เก้าและมีตานกวายุภักษ์สำนักกษาป กระทรวงการคลังอยู่ตรงนี้นะครับที่จัดสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในวาระสำคัญนี้ครับฝากช่วยแชร์ต่อแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปเยอะๆเลยนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี จะสังเกตเห็นว่านะครับตรงกลางมีอุณาโลมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมีอุณาโลมด้วย มีลักษณะเป็นขนดคล้ายๆหอยสังหรือหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขเก้าแล้วเวียน มาจากด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับตามที่เห็นนะครับ ถือว่างดงามและเข้มขลังมากๆนะครับสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ และสวยชัดเจนในรายละเอียดนะครับ ขอบคุณมากๆในการเข้ามารับชมฝากช่วยแชร์ต่อ และส่งต่องานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลรายการนี้ ไปให้ไกลๆเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รับชมร่วมกันเยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับในการเข้ามารับชมในเทคไลฟ์นี้นะครับ ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื้อทองแดง มีอุณาโลมนะครับ ต้องขอไลฟ์ เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ take ไลฟ์ในไลฟ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อ วัตถุมงคลรายการนี้ไปให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ